สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ฝนนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็น Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ ประตูรุ่น S นะคะ ตัวนี้รถปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า แต่งเครื่องเสียงเต็มลำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาชมรถกันนิดนึงนะคะ ว่ารถจะสวยงามขนาดไหนนะคะอ่ามาที่ตัวรถนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ สัญลักษณ์ Isuzu โครเมียมแบบนี้นะคะ ของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น S นะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะริ้วรอยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะอ่ามาในส่วนของดวงไฟนะคะ ดวงไฟเป็นโคมไฟแบบธรรมดานะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตัวนี้รุ่น S ไม่ได้มีติดตั้งไฟสปอตไลท์มาให้นะคะ คุณลูกค้าอ่านี้จะได้แบบด้านหน้านี้เราก็จะเห็นแบบว่าเดิมๆนะคะคันนี้ได้รถสวยเดิมเลย สีสันของเขาก็อาจมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามอายุการใช้งานแต่ตัวรถการันตีเดี๋ยวเราพาไปชม กันที่หลังนะคะ ห้องเครื่องเป็นยังไงอ่ะมาในส่วนของด้านข้างขาดไม่ได้เลยร้านของเรานะคะล้อแม็กเวลจะส่งให้แบบนี้นะคะใส่ซิ่งไม่ควรพลาดน้องๆท่านใดที่สนใจรถกระบะสี่ประตูแต่งสวยแต่งซิ่ง แนะนำเลยคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะคะ สัญลักษณ์ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟสีส้มแบบนี้ติดค้างตัวนี้นะคะแคปโฟนะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ รุ่น S ออปชั่นไม่มีอะไรมากค่ะคันนี้ มือจับธรรมดานะคะ สีดำแบบนี้นะคะ อ่าดูชมเลยนะคะ รถก็ได้ทรงนะคะ ทรงยัง bad sad อย่าบ่อย <laughs> อ่าอันนี้ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เดิมๆนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max อะไรนี้ของเขาก็เดิมๆหมดเลยนะคะ มือจับธรรมดานะคะ อันนี้ ด้านท้ายนะคะ ไม่มีแม็กไลเนอร์มานะคะ อันนี้ วัยรุ่นเขาก็ทำกันแบบนี้แหละค่ะ แต่ตัวลอนกระบงกระบะอะไรก็ได้เดิมเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึง อ่ามาดูด้านในนะคะ ด้านหน้าอ่าด้านหน้าเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะอ่านักกล้องดูเลขไมล์ให้นิดนึงค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่หนึ่งแสนสี่ร้อยเก้าสิบสี่กิโลนะคะคันนี้นะคะ รถมือเดียวออกห้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีสกบนะคะ ตัวนี้มี timer นะคะ ตัวนี้มีให้แล้วนะคะอ่า มี timer นะคะ ตัวนี้ pre นะคะ เครื่องเสียงตัวนี้โดดเด่นในเสื้อ ในส่วนของเครื่องเสียงตัวรถนะคะ preamp power มีมาเดี๋ยวไปดู power ข้างหลังอันนี้สายเสียบ ต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ฟังเพลงเพราะๆขับรถไปได้นะคะคันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาทุกอย่าง เดี๋ยวเราพามาชมเครื่องเสียงคันนี้กันนะคะว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่า ว่าไงคะวัยรุ่น เตือนเตือนถ่ายเถอะ เต้นด้วย บอกเลยนะคะคันนี้นะคะรถเดิมๆนะคะแต่เน้นเครื่องเสียงนะคะ ราคาไม่แพงแถมเครื่องเสียงหลักแสนนะคะ สำหรับใครที่มีดนตรีในหัวใจนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะ เอาไปใช้ได้เลยพร้อมเครื่องเสียงนี้นะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวเรา ชมเครื่องเสียงไปแล้วเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อ่ะคันนี้อ่าสำหรับคันนี้นะคะได้รถเดิมนะคะเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะในส่วนอ่ะเดี๋ยวเราดูสภาพตัวรถกันตัวนี้คันหน้าเดิมสีไม่เคยทำไม่เคยมีเฉี่ยวชนหนักมานะคะ เพจนะคะมีอยู่ครบนะคะสติกเกอร์สีเซอร์เดิมฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีถอดนะคะ อ่าคันนี้รถไม่ได้ทำ remap ไม่ได้ทำอะไรมาเลยคันนี้จะได้รถเดิมแต่เราเน้นเครื่องเสียงเท่านั้นเนี่ยค่ะสติกเกอร์ Isuzu ของศูนย์ทุกอย่างมีครบมาเลยนะคะคันนี้ได้รถสวยสภาพดีนะคะคันนี้ เลยนะคะ พร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปราคาคันนี้กันอ่ะทวนนะคะคันนี้ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูรุ่น S ปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน เท่านั้นนะคะแล้วก็พร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้เลยฟรีๆนะคะราคาคันนี้ตั้งไว้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน เท่านั้นนะคะออกรถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะคะอันนี้ก็ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบรถคันนี้นะคะก็สนใจรถคันนี้ติดต่อมาได้ที่เซลล์พี่ฝนนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า แปด เจ็ด สอง หก ห้า มีเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ฝนไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปฝากกดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ